พระอัจฉริยภาพด้านการบริหารจัดการน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรจากภาวะวิกฤตภัยแล้งจำนวน สิบห้า แห่งในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ ลำพูน ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครพนม ศรีสะเกษ ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี และพัทลุง ซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จทุกพื้นที่จะมีประชาชนได้รับประโยชน์ไม่น้อยกว่า สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ครัวเรือน หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน คน ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ปริมาณน้ำรวม สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ช่วยประหยัดรายจ่ายให้ประชาชนกว่า ห้าร้อย ล้านบาทต่อปี เพราะมีน้ำดื่มสะอาดไว้บริโภค เมื่อต้นเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้รับการขนานนามว่าอีสานภาคกลางเนื่องจากสภาพภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบเชิงเขาและเป็นพื้นที่เงาฝนไม่มีระบบชลประทาน ประชาชนในหนองฝ้ายต้องจ้างรถบรรทุกน้ำสำหรับใช้อุปโภคบริโภค บางคนไม่มีน้ำใช้ในการเกษตรหรือปศุสัตว์ต้องเสียเงินเพื่อใช้ในการสูบน้ำจากบ่อเพื่อมาทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ทำให้มีรายจ่ายมากกว่ารายรับชีวิตเป็นอยู่แสนยากเข็ญ